ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดวงประจำวันของดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมนะครับการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยดูจากเลขท้ายปีพศเกิดของท่านยกเว้นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมของแต่ละปีให้ย้อนกลับไปหนึ่งเลขเช่นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าให้ย้อนกลับไปดูเลขสี่ถ้าเข้าใจกฎกติกาแล้วรับฟังได้เลยครับ วันนี้นะครับบริวารของคุณหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองนะครับลูกหลานบุตรหลานคนที่มีอายุน้อยกว่าตำแหน่งน้อยกว่านะครับคนรอบข้างคนใกล้ตัวจะนำปัญหามาให้คุณหนึ่งค่อนข้างหนักอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ยอมกันทำให้คุณหนึ่งนั้นโมโหหงุดหงิดโดยเฉพาะให้ระวังเรื่องของปากคำพูดหรืออาหารไว้บ้างนะครับ วันนี้นะครับคุณสองจะมีความสุขสบายกับบริวารคนรักคู่รักคู่ครองนะครับลูกหลานคนที่มีอายุน้อยกว่าตำแหน่งน้อยกว่าได้สบายๆครับแต่ให้ระวังเรื่องจิตใจไว้บ้างนะครับคุณสองอาจจะมีเรื่องจิตใจเล็กน้อยที่ทำให้คุณสองนั้นหงุดหงิดได้เหมือนกันครับในวันนี้ วันนี้วุ่นวายแบบสุดๆเลยครับเป็นเรื่องของคนรอบข้างคนใกล้ตัวไปหมดมีหลายเรื่องให้ต้องทำจนทำให้หัวหมุนหัวปั่นเอาได้นะครับคุณสามระวังเรื่องคำพูดเกี่ยวกับปากอาหารไว้บ้างนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน วันนี้วุ่นวายมากๆครับกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวเรื่องต่างๆไปหมดทำให้หงุดหงิดเอาง่ายๆเหนื่อยกายนะครับแต่ว่าไม่ได้เหนื่อยใจมากเท่าไหร่ที่สำคัญระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดอาหารการกินไว้บ้างนะครับ วันนี้นะครับคุณห้าจะมีเรื่องวุ่นวายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าตำแหน่งสูงกว่าเอาได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากคำพูดหรืออาหารการกินได้ในวันนี้ครับ วันนี้คุณหกสบายๆกับผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่คนที่อายุมากกว่าคนที่ตำแหน่งสูงกว่านะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ก็อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณหกต้องคิดบ้างเท่านั้นเองแหละครับ วันนี้คุณเจ็ดต้องมีสติเยอะๆ คุณต้องระวังดีๆเลยนะครับ เพราะจะมีปัญหาแบบไม่ทันตั้งตัวและค่อนข้างหนัก ทำให้คุณเจ็ดนั้นเครียดปวดหัวหงุดหงิดโมโหเอาได้ง่ายๆกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ และมีโอกาสเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์หรือของแตกหักเสียหายได้ในวันนี้เช่นกันครับ วันนี้คุณแปดมีโอกาสได้โชคลาภเงินทองลาภต่างๆ ซึ่งน่าจะเป็นขนมของฝากอาหารการกินต่างๆที่คุณแปดชอบ และที่สำคัญต้องระวังเรื่องจิตใจในวันนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงในวันนี้ด้วยเช่นกันครับ วันนี้คุณเก้าจะมีปัญหาเรื่องการงานค้าขายงานต่างๆที่ค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับ ขอให้ระวังดีๆเลยนะครับ มีสติเยอะๆ เพราะมันจะทำให้เหนื่อยหงุดหงิดโมโห และอาจจะมีเรื่องคำพูดคำจาปากเสียงได้ในวันนี้นะครับ วันนี้เหนื่อยเลยนะครับ เหมือนมีเรื่องวุ่นวายที่จะต้องทำไปหมดทำหลายอย่าง เหนื่อยมากๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องจิตใจอารมณ์ไว้หน่อยนะครับคุณศูนย์ เพราะวันนี้อารมณ์ของคุณศูนย์ค่อนข้างจะอ่อนไหวมากๆครับ ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจ แต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด ซับสไครบ์ ติดตามกันไว้นะครับ ดูดวงโหราปัญยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ